อ้าว ไม่วัดอ่ะ ใช่ใช่ อืมอืมครับ ฮ่าเยอะจัง โอ้ มิดไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม M.kluay Banana นะครับ อันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธี ที่เราไปตก กันตอนกลางคืนนี้ เป็น ชุดสายอะไรแล้วก็ เป็นของอะไร อันนี้สายหน้าที่เราใช้นี่ขนาด ตัวนี้ห้าปอนด์ สายห้าปอนด์ที่เราต่อไว้ข้างล่างก็จะเป็นตะกั่วครับ ท้ายสุดเลย ตัวนี้เป็นตะกั่วเจลิกขนาดสามกรัม สามกรัมตรงนี้เป็นสายตรงนี้เผื่อไว้สักประมาณฟุต ฟุตครึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงที่เราต่อตรงพับเนี่ยก็จะเป็น หนอน ที่ปลูกเบ็ดไว้เป็นตัวเบ็ดนี่ก็เป็นขนาด ศูนย์จุดเจ็ด ตัวนี้ก็โอ ใช้นี่ แล้วก็ผูกเข้าอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เราก็ใส่ตัวเบ็ดเลย ตรงนี้เป็นลูกหมุนครับ ลูกหมุนขนาดเล็กที่เราผูกไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นสายในรอก สายในรอกตัวทิปนี้ก็จะเป็นสายขนาด ศูนย์จุดสอง เป็นสายของงานอาจีเลยเนี่ย มันก็จะเป็นทรงหลังลักษณะนี้เหมือนเราผูกซาบิกิครับ นี่ก็จะเป็นเจลิก ตัวนี้ขนาดฟุตครึ่ง แล้วก็มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย พอเรากระชากคือ คือตอนที่เรากระตุกคันที่ว่าเซนมันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะไปตามมือเราเราได้เลย เวลาตอนที่เราโยนเหยื่อลงไปในน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็น ลอก ลอกนี้เป็นเบอร์ เบอร์ห้าร้อยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลองซื้อมา ใช้อยู่ คันก็เป็นคันของงานอาจีเลย โอเคครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้วิธีการที่เราผูก ผูกตรงนี้เลยเริ่มแรกก็ เราตัด สายช็อคมาสักฟุตครึ่ง ตัดมาตั้งแต่ตอนแรกฟุตครึ่ง แล้วก็ผูกตะกั่วเจลิกตรงนี้ ฝั่งนึงแล้วก็ พอมาตรงนี้เราก็ผูกลูกหมุนเลย ตรงไอเวลาที่เราจะผูกลูกหมุนนะครับ ตรงนี้ต้องเผื่อสายตรงที่เรา มัดลูกหมุนไว้ด้วย ในทริปนี้ก็ตรงที่เราใช้ครับท่านผู้ชม ทริปนี้ตอนตอนกลางคืนก็ ลมลมพัดค่อนข้างแรงเลย แล้วก็พอลมพัดขึ้น คลื่นมันใหญ่แล้ว คราวนี้เราก็ไปแอบตีตรงที่หลังเสา หลังเสาต่อหม้อ เราก็ไปโยนโยนอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่จุดเดียวเลยครับ โยน แล้วมันก็กัดกัดแล้วก็ ตักใส่ตักใส่ก็ โอ้กัดแบบโยนลงไปก็กัดกัดอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่บังคลื่นมันมันมาแอบกินลูกปลา เราก็เลยไปหย่อน หย่อนเล่นตรงนั้น ได้ปลามาก็ก็เยอะเลยครับ โอเค นี่วิธีนี้ ถ้ามีอะไรที่สงสัยก็ถามผมในเพจได้ว่าต่อยังไง วิธีนี้ผูกง่ายๆครับ ผูกไม่ยาก นี่ก็มีลูกหมุน มีตัวเบ็ด แล้วก็มีสาย สายช็อคหน้า แล้วก็มีตะกั่วจีลิกตรงนี้ที่เราห้อย คือปล่อยปล่อยสายลงน้ำแล้วก็เคาะคันเคาะคันแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่
อืมอืม กดหนักจัง อืม อืมอืมอืม อืม กัดกดเลย
ที่ มาใช้ บี สอง